สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 25 นะฮะเดือนมิถุนาครับวันนี้เรื่องงามยามดีเป็นเรื่องของการตัดนะครับ ตัดเล็บตัดผม ตัดต้นไม้ ตัดใจนะฮะหรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณแบบอยากตัดนะฮะบางคนก็ นึกถึงการทำศัลยกรรมก็ได้บางคนอาจจะทำศัลยกรรมนะครับในช่วงวันนี้แต่ว่า มันก็คงจะต้อง เตือนเรียกว่านัดหมายล่วงหน้านะฮะบางคนก็สักยันต์ก็ได้นะครับคือทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายโดยใช้ของมีคม ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องของที่เราจะใช้ของมีคมเกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะก็ทำได้นะครับ ตัดแต่งสวนก็ได้นะฮะนี่ผมก็พยายามมาประยุกต์นะครับยุคสมัยก่อนมันไม่ได้แบบมีการดวงชะตาตัดแต่งสวนในบ้านเราอะไรประมาณนี้ครับตำราโบราณมันคือ ตัดกล้วยตัดอะไรว่าไปประมาณนี้นะฮะฉะนั้นมันก็ต้องมาประยุกต์นะฮะก็เนี่ยคุณก็ลองไปประยุกต์ได้อะไรที่เกี่ยวกับการใช้ของมีคมกับร่างกายกับของที่เป็นงานของเรานะครับโอเคนะ มาดูนะครับอ๋อเรื่องของ ดวงชะตาครับเจาะดวงงานผ่าดวงเงินงานและเงินของเดือนกรกฎาทั้ง12ราศีจะเป็นอย่างไรบ้าง เข้าไปดูได้นะครับผมว่าใน playlist แหละครับช่อง VCOCONUT แล้วก็ไว้ใน playlist นะครับเราจะได้รู้ว่า แม่เงินไหวไหมนะฮะหลายคนแบบตึงๆเหลือเกินสิ้นเดือนนี้นะครับโอ้โหทำท่าจะไม่รอดแต่ดูซิว่าเดือนหน้าเงินเป็นยังไงแล้วก็การงานเป็นยังไงผมเน้น2เรื่องหลักๆนะครับเป็นหลักเลยเพราะว่าช่วงนี้คนจะกังวลเรื่องของเงินกับงานเป็นพิเศษนะฮะผมก็เลยเจาะ2เรื่องนี้นะครับจะได้ไม่เสียเวลาเรื่องอื่นเดี๋ยวเรื่องอื่นเขาว่ากันไปนะฮะนี่แหละเข้าไปดูได้ครับเจาะดวงงานพาดวงเงินนะครับช่วงเดือนกรกฎานะฮะแล้วก็นะครับวันนี้เรื่องของเลขนะครับเรื่องของเลขนะครับวันนี้เลขมงคลมีดังนี้ครับเลขแรกนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีครับคือเลข6นะฮะต่อมาคือเลข7นะฮะต่อมาคือเลข9นะครับแล้วก็สุดท้ายที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีคือเลข0นะฮะสีที่ถูกโฉลกครับ สีแรกคือสีดำนะฮะสีที่2สีต่อมาคือสีเหลืองนะครับสีต่อมานะครับคือสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สุดท้ายคือสีแดงนะครับส่วนสีที่วันนี้เลี่ยงๆคือสีเขียวนะฮะ เน้นห้ามเขียว อ่อนหรือเขียวสว่าง เขียวเข้มได้เขียว อย่างอเมซอนนะฮะกาแฟอเมซอนเนี่ยเขียวเข้มๆถูกไหมฮะเนี่ยได้แต่เขียวสว่างอ่อนๆไม่ได้นะครับนี่ประมาณนี้นะโอเคนะครับ พูดถึงบางก่อนดูเรื่องเตานะฮะคนโอ้โหช่วงสังเกตไหมเตา มหาเศรษฐีเลยนะฮะ โอ้โหเปิดทุกหน้าทั้งเฟซหรือว่าจะดูข่าวนะฮะสั้นๆโอ้เต็มเลยนะฮะก็ลงมาหลากหลายแบบนะครับหลากหลายรูปแบบที่แต่หลักๆคือผมว่า ส่วนใหญ่จะแบบ ตั้งข้อสังเกตนะฮะ question mark กันงงกันเยอะนะฮะผมว่าหลักๆคือเขาอาจจะ ออกมาเพื่อ สำหรับคนที่สะดวกนะครับคนที่สะดวกในการใช้เตาเดิมอยู่แล้วแล้วมันก็จะเปลี่ยนเตาใช้ตัวนี้ก็จะประหยัดขึ้นนะครับผมมองจุดนี้มากกว่านะแต่จะให้แบบ ร้านค้านะฮะใช้เตานะครับแบบนี้กันทั้งหมดคงยากนะครับผมว่าเขาก็รู้แหละนะเพราะว่ามันเร่งไฟยากนะครับพวกเตาพวกนี้บอกว่าใช้แบบตุ๋น จะอร่อยเพราะว่ามันไม่เขาเรียกว่าเลี้ยงไฟไปเรื่อยๆได้แต่ถ้าแบบจะเร่งไฟปูดๆให้มันอ่อนให้มัน ผัดนะฮะให้มีกลิ่นหอมผัดข้าวผัดถ้ามีกลิ่นหอมมันก็ต้องแบบเร่งไฟแบบแรงๆโปดนะครับให้ไฟมันกลิ่นกระทะมันเข้าไปในเนื้อของข้าวนะฮะแต่ถ้าจะแบบให้เลี้ยงไฟอ่อนๆแล้วแต่จังหวะมันก็แล้วคงใช้เตาพวกนี้คงยากนะฮะประมาณนี้แหละจริงๆพูดถึงเตานะผมเคยมีเตานะฮะแต่ว่า สมัยก่อนก็ใช้เอามา <laughs> ครับมันก็ปิ้งย่างทั่วไปนะฮะแต่ก็ ไม่อยู่ละเพราะว่า ตอนที่ผมย้ายบ้านสมัยก่อนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับมาเรียนก็มาอยู่หอนะฮะก็ย้ายหอบ่อยนะฮะ บางทีก็ให้เข้าไปใกล้มหาลัยนะครับบ้างแต่พอใกล้มหาลัยรู้สึกเพื่อนมายุ่งยากน่ารำคาญย้ายออกมาไกลๆหน่อยอะไรประมาณนี้ครับเคยย้ายจำได้เคยย้ายไปอยู่บ้านเก่าๆหลังนะบ้านโบราณโบราณเลยนะครับก็อยู่กับเพื่อนนะฮะ 4-5 คนนะฮะอยู่รวมกันจะได้อ่านหนังสือกันสะดวกเพราะฉะนั้นพออยู่แล้วบ้านเก่าจริงๆนะเก่าแบบโอ้โหโบราณเลยนะยังมีรูปของเจ้าของบ้าน รุ่นคุณปู่คุณย่านะฮะของบ้านหลังนี้เขายังอยู่เลยนะฮะแล้วผมก็ถาม เจ้าของบ้านคือรุ่นลูกนะครับว่า เอาออกหรือว่าเก็บได้ไหมนะฮะเพราะมันก็ดูเคยเห็นไหมรูปเก่าๆโบราณนะฮะดูน่ากลัวนะยิ่งถ้าเราไม่รู้จักยิ่งกลัวใหญ่เลยนะฮะ แต่เขาบอกไม่ได้เขานี่คือเจ้าของบ้านหลังนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอายุน่าจะ บ้านหลังนี้นะ50 ปีอัพแล้วนะครับเก่ามากเลย แล้วก็รูปมันก็จะมีชาตะมรณะอะไรเงี้ยนะครับใต้รูปก็หลอนๆเหมือนกันนะนอน หลังเนี้ยจำได้ว่าอยู่ได้ไม่นานนะฮะเพราะว่า ย้ายไวนะครับอยู่ไปไม่กี่เดือนแล้วก็ย้ายเพราะว่ามันมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆบ่อยนะฮะพอนอนที่นี่แล้วเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะฝันแปลกๆนะครับฝันที่ไรก็ตัวเองก็จะไปฝันเห็นว่าเราเดินอยู่ในบ้านหลังนี้นะฮะข้างบนข้างล่างอะไร เฉยเลยบ่อยมากนะฮะแล้วก็มีอยู่ทีนึงที่หลังบ้านมันมีกอกล้วยนะครับเป็นบ้านมีบ้านไม้นะฮะแล้วก็มีพื้นที่บริเวณเล็กน้อยนะฮะมีกอกล้วย จำได้ว่าช่วงนั้นสักทุ่มเศษๆนะฮะก็นั่งทำอะไรทานข้าวกันอยู่กลางบ้านนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนนะครับเขามาที่หลังเขาก็เดินอ้อมจากหน้าบ้านไปอ้อมไปข้างหลังเพื่อที่จะเข้าหลังบ้านและหลังบ้านมีกอกล้วยนะครับ พอเข้ามาปุ๊บเขาก็ถามว่าวันนี้มีคุณตา มา ทำอะไรที่กอกล้วยเขามาทำอะไรที่เห็นมายืนตรงกอกล้วยหลังบ้าน ผมว่าตาไหนไม่มีตาไหนบ้านนี้ไม่เหมือนบ้านเช่าถูกไหมฮะเขาก็คุยคุยเลือตาก็เหลือบ <coughs> สายตาก็เลยไปมองที่ภาพ แล้วก็ ชี้ โอเคก็จบนะครับก็รู้กันไม่นานก็ย้ายนะครับเพราะว่าคุณตามาเยี่ยมบ่อยเหลือเกินนะฮะโอเคพอละเดี๋ยวว่าไปนะเดี๋ยวเราดูดวงนะฮะ12ราศีครับว่ากันยาวเลย ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับวันนี้เรียกว่ามีคนกรกฎก่อนนะฮะวันนี้มีความสุขนะครับดาวประจำตัวช่วงนี้ยังโคจรเด่นอยู่เลยนะฮะคำว่าเด่นไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคคำว่าเด่นหมายถึงแก้อุปสรรคได้หรือปัญหาที่เข้ามาพอที่จะรับมือมันได้นะฮะ ฉะนั้นนะครับในช่วงวันนี้คนกรกฎดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์ดาวพระจันทร์ช่วงนี้นะครับโคจรเป็นมหาอุดนะครับคำว่ามหาอุดมันหมายถึงพลังงานพิเศษนะครับหรือว่ามีพลังงานแฝงถ้ามีอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามเดี๋ยวจะมีทางแก้ทางออกหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับมีโอกาสได้ไปจะทำบุญสร้างกุศลหรือว่าได้ไปทำอะไรหรือภารกิจสิ่งใดที่ทำนะครับวันนี้มันทำแล้วสำเร็จนะฮะมีโอกาสที่จะทำแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับคนช่วยเหลือด้วยนะครับ มันมีดาวแห่งการท่องเที่ยวหรือว่าดาวแห่งการ จะเรียกว่าออกไปข้างนอกบ้านนะฮะมันมีก็เรียกว่ามีหลายมุมแล้วแต่ภาษาจะใช้ จะแต่ให้รู้นะครับว่า วันนี้มีดวงของการไปเที่ยวหรือไปทำอะไรที่มีความสุขส่วนตัวประมาณนี้มากกว่านะครับฉะนั้นช่วงนี้นะฮะมันก็จะมีโอกาสที่จะใช้เงินเยอะเป็นพิเศษนะครับกรกฎช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ entertain นะฮะส่วนตัวแล้วค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับงานสังคมค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านและคนในครอบครัวมันมาทยอยมาพร้อมๆกันนะฉะนั้น ระมัดระวังนิดนึงนะครับมันมีเงินเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นด้วยนะฮะหลักๆเลยวันนี้ ทำกิจกรรมอะไรนะครับมีแนวโน้มประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำมีโอกาสได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานมีโอกาสได้ทำอะไรแล้วมีความราบรื่นนะฮะหรือว่าอย่างน้อยก็สำเร็จนะฮะ แล้วก็มีดวงของการใช้เงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ งานสังคมนะฮะอาจจะมีการนัดหมายหรือไปไหนว่าไหนนะครับผมบอกว่าวันนี้คนราศีกรกฎส่วนใหญ่ ออกไปนอกบ้านหรือไปเที่ยวหรือว่าไปทำอะไรที่ นัดหมายในเกลืออะไรก็ตามนะครับที่มันไม่ใช่เรื่องงานซะ 100% นะครับแต่ถ้าใครทำงานวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับวันที่ดีผลงานดีเป็นที่น่าพอใจนะครับแต่เบื่อคนแล้วรำคาญคนบางคนนิดหน่อยแค่นั้นเองนะฮะการเงินช่วงนี้อย่างที่บอกเขาว่าหมุนเงินเยอะหน่อยนะครับก็ save นิดนึงแล้วกันแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของความรักนะครับระยะนี้โอ้โหบางทีคนทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนะครับความรักช่วงนี้มันเป็นความรักที่เด่นในเรื่องของการพูดคุยพบเจอนะฮะดาวประจำตัวคือดาวพระจันทร์อยู่คู่กับดาวพระศุกร์แล้วก็ดาวพุธด้วยนะครับช่วงนี้คุยหรือพูดอะไรก็ตาม มันมีความราบรื่นหรือว่าอย่างน้อยก็มีความหวังใหม่ๆนะฉะนั้นใครที่อยากจีบใคร หรืออยากสานต่อ ความรักนะครับความสัมพันธ์กับใครมีโอกาสก็ลุยเต็มที่ได้นะแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของการค้าขายวันนี้ค้าขายดีฮะแล้วก็เรื่องของ คนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้เด่นนะในการที่จะพบเจอพูดคุยหรือไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับมาดูสุขภาพร่างกายครับวันนี้โรคประจำตัวเก่าๆมันจะกลับมาได้ข้อที่2ช่วงนี้ครับระวังเรื่องความดันแล้วก็ดวงตาสายตาจะมีปัญหาความดันสูงประมาณด้วยแล้วก็ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องของเส้นผม หรือว่าหนังศีรษะนะฮะบางทีมันจะมีปัญหาเรื่องผมหลุดผมร่วงอะไรด้วยนะดูดีๆนะฮะบางทีมันจะทำให้เราแบบ แก้ยากจังแล้วอยู่ดีช่วงนี้มันไม่เคยเป็นอะไรมาก่อนแล้วอยู่ดีก็เป็นก็เกี่ยวด้วยนะครับท่านอยู่ในวัยสวช่วงนี้ปวดขาปวดเข่าหลักๆเลยคือขาเข่าข้อเท้านะครับจะมีปัญหาเรื่องการปวด ต่อมาครับชาวราศีสิงห์ครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีสิงห์เสื้อผ้า ต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวค่อยบอกตอนหลังนะฮะช่วงนี้เสื้อผ้าถ้าเป็นไปได้นะ ผมอยากให้แบบบริจาคนะครับช่วงนี้นะครับบริจาคหรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้านะครับหรือว่าเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะบางคนลองตู้แบบโอ้โหไม่รู้จะยัดยังไงแล้วนะอะไรเงี้ยออกมาบ้างนะครับนี่คือประการแรกถ้าจะแนะนำนะฮะแล้วก็ทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของหนึ่งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มอะไรที่ทำให้เกิดความอบอุ่นได้นะครับเนี่ยเด่นมากเลยโอเคมาดูต่อนะครับในช่วงนี้นะเขาเรียกว่าทำให้ตัวเองมีเสน่ห์ด้วยนะฮะแล้วก็ช่วงนี้นะครับมุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานใครที่ทำงานวันนี้มันขลุกขลักนะครับเล็กน้อยนะแล้วก็มีภารกิจใหม่ๆเข้ามาแต่มีคนเข้ามาช่วยเหลือแล้วก็งานเปลี่ยนแผนงานหรือว่าแผนการถ้าวันนี้มีภารกิจสิ่งใดมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนแผนการแผนงานบางอย่างเกิดขึ้นนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าซีเรียสแต่พอดูแล้วน่าจะ เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าวางแผนไว้แต่แรกแล้วว่าวันนี้ต้องทำอะไรแล้วก็จะได้ทำตามนั้นประมาณนี้มากกว่านะ แล้วก็วันนี้ดูยุ่งๆนะครับแต่สำเร็จได้ราบรื่นนี่ต้องบอกงี้เลยนะแล้วก็ต่อมาครับ จริงๆมีลาภปากด้วยนะไม่ใช่ราบรื่นนะครับมีลาภปากในวันนี้ได้กินของอร่อยหรือว่าได้กินของอะไรที่ไม่ได้ทานมานานหรือมีคนเอาอะไรมาให้ทานหรือมีคนแบบนัดหมายนะครับคือมีความสุขในบรรยากาศหรือว่ารสชาตินะฮะโอเคต่อมาเรื่องของการเงินหมุนหนี้หมุนเงินได้ทันนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องการเงินหมุนได้ทัน แล้วก็มีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือสัญญาณดีๆเกี่ยวกับการเงินมาบ้างแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมานะครับช่วงนี้ใครที่แบบตั้งใจนะเรียกว่าความรักนะฮะใครที่แบบโสดอยู่แล้วตั้งใจจะคุยกับใครโอเคคุยได้นะครับมีโอกาสจะคุยแล้วแฮปปี้มีความสุขดีนะครับหรือว่าจีบติดก็ได้นะครับส่วนคนที่เรียกว่า มีคู่มีแฟนแล้วนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังคนที่มีคู่มีแฟนแล้วเข้ามาอีกทีด้วยนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ระวังเรื่องของ รักซ้อนซ่อนเงื่อนด้วยนะครับแต่ว่าบางคนเขาก็ไม่ชอบเรื่องนี้นะแต่ว่าผมว่าหลายคนก็ไม่ได้ ฝักใฝ่ในเรื่องนี้อยู่แล้วครับแต่ว่ามันจะมีเหมือนกับเขาเรียกเจ้ากรรมนายเวรนะฮะเข้ามาฉะนั้นช่วงนี้คุยนะครับถ้าใครมีคู่อยู่แล้วคุยกับใครต้องระมัดระวังหรือถ้ายังไม่มีคู่ใครเข้ามาในชีวิตคุณสแกนเขาดีๆนิดนึงแล้วกันนะฮะโอเคมาดูเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้มันมีเรื่องของการปวดขาเข่านะครับแล้วก็จุกเสียดแน่นท้องระวังท้องผูกท้องเสียด้วยแหละ แล้วก็ต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวครับในช่วงวันนี้ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะมันจะมึนๆศีรษะนิดนึงนะครับช่วงนี้เวียนหัว เหมือนกับนอนไม่พอหรือว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พออะไรพวกนี้นะครับฉะนั้นช่วงนี้นอนพักผ่อนให้พอแล้วก็ให้มีคุณภาพด้วยระวังอาหารทำให้ป่วยไข้ไม่สบายด้วยนะครับนี่แหละสิ่งที่ฝากไว้มาดูต่อมาครับชาวราศีกันครับวันนี้กิจกรรมที่ทำนะฮะชาวราศีกันดาวพุธเป็นดาวประจำตัวช่วงนี้มีดาวพระจันทร์คือดาวโชคลาภนะครับมาประกบ แล้วก็อยู่คู่กับดาวพระศุกร์ด้วยนะครับมันคือดาวเงินทองเพราะฉะนั้นวันนี้หวังผลเรื่องการเงินพอได้นะ ถ้าสมมติว่าค้าขายจะเด่นหน่อยหรือเห็นชัดหน่อยนะครับหรือว่าถ้าจะคุยเจรจาติดต่อต่อรองเรื่องของเงินทองมีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดกับคนที่เราอยากคุยนะครับหรือว่าอยากใกล้ชิดรวมไปถึงนะวันนี้นะถ้าใครที่คุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องต่างๆได้ว่าจะ กู้ยืมนะหรือว่าค้าขายนะหรือว่าจะซื้อมาขายไปนะครับหรือว่าจะ ทำมารู้แหละอะไรที่เกี่ยวกับเงินทองและผลประโยชน์ผมว่าวันนี้เด่นนะครับโอกาสสำเร็จมีสูงแล้วก็มีการใช้ไปเรื่องของการเดินทางนะครับวันนี้รวมไปถึงเรื่องของการได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าได้คุยกับคนที่ไม่คุยกันมานานหรือบางทีอาจจะเป็นคนที่คุ้นเคยแหละแต่ไม่ค่อยได้เจอตัวนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะเมาส์เป็นพิเศษเยอะหน่อยนะก็ โอเคก็ทำตามความสุขของเรานะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ ความรักนะครับในช่วงนี้คนที่โสดนะฮะผมว่าเด่นนะดวงเด่นเรื่องของคนที่เข้ามาในชีวิตนะฮะหรือว่าอยากจะคุยกับใครหรือว่าอยากจะนัดหมายใครก็ได้นะครับมีอะไรที่กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กด้วยกันนะแล้วก็ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงวันนี้ความรักเด่นมากเพราะฉะนั้นเหมาะกับการพบเจอพูดคุยไปไหนมาไหนด้วยกันหรือว่า เคลียร์ใจก็ได้นะครับหรือว่าจะทำอะไรที่มันมีความสุขด้วยกัน2คนนะครับบ้างก็ได้นะครับ อย่า ต้องบอกว่าช่วงนี้อย่าคุยเรื่องอะไรที่หนักๆนะฮะเพราะว่ามันจะทะเลาะกันบานปลายโดยที่ไม่ใช่เรื่องนะครับมันจะมีเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องแล้วก็เอาคุยเรื่องเก่าๆ มาทะเลาะกันนะครับมันนี่ประโยชน์นะฮะพยายามคุยในเรื่องอนาคตไว้นะครับประมาณนี้มากกว่านะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินนะฮะในช่วงนี้มันมีมุมดาวอย่างที่บอกว่ามันเด่นเรื่องการเงินนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณจะ คุยเรื่องสำคัญหรือว่าจะขอหยิบขอยืมหรือว่าผัดผ่อนผ่อนผันก็ได้นะหรือว่าไปทวงหนี้สินแนวโน้มดีนะหรือทำธุรกรรมเกี่ยวกับการเงินดีนะครับผมว่าช่วงนี้นะครับอาจจะวันนี้หรือว่าช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้คือมันมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองนะครับแต่ถ้าใครที่แบบช่วงนี้ไม่มาก็รออีกนิดนึงนะครับผมว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี่แหละจะมีเรื่องข่าวดีๆเกี่ยวกับเงินทองนะฮะดาวมันเด่นในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมานะครับในช่วงนี้เรื่องสุขภาพร่างกายที่ต้องดูแลนะครับเรื่องแรกคือจุกเสียดแน่นท้องปวดท้องนะครับหรือว่าระวังเรื่องของการปวดหลังด้วยนะครับตอนนอนแล้วก็อีกอย่างช่วงนี้มึนศีรษะเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอระวังเรื่องของการง่วงเหงาหาวนอนนะครับช่วงนี้มันเหมือนกับร่างกายระบบมันรวนๆไงไม่รู้นะฮะเวลาเขาให้นอนแล้วก็ไม่นอนเวลาที่มันไม่ใช่เวลานอนดันกลับง่วงอะไรประมาณนี้ร่างกายระบบมันเริ่มรวนแล้วนะดูมันดีๆนะฮะแล้วก็ท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในช่วงวันนี้มีดวงเกี่ยวกับอาการเจ็บตาปวดตานะครับมึนศีรษะ ปวดหัวข้างเดียวต้องระมัดระวังมากๆนะแล้วก็ช่วงนี้เหนื่อยง่ายนะครับช่วงนี้ทำอะไรอย่าให้ โหลดร่างกายตัวเองเยอะเกินแล้วกันนะฮะช่วงนี้เนาะแล้วก็อีกนิดนึงครับวงเล็บนะฮะใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้เขาจะป่วน เราเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้โอ้โหอะไรก็ไม่รู้ทำให้เราแบบมึนๆงองแงเกเรอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับโอเคต่อมาชาวราศีกรกฎเรื่องของบทสรุปนะครับวันนี้เอาเรื่องเสน่ห์นะฮะคนราศีกรกฎเสื้อผ้าวันนี้ทูโทน2สีโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าวันนี้อยู่ที่ปาก แล้วก็ฮวงจุ้ยนะครับ โชคลาภสัปดาห์นี้นะครับ Clear and Clean นะครับห้องน้ำนะครับเคลียร์ห้องน้ำนะแล้วก็กิจกรรมที่ทำครับวันนี้เป็นวันที่มีอะไรเด่นๆหลายอย่างมีเพิ่มมีข่าวดีมีโชคลาภฟลุกๆหรือว่าได้เรียกลาภปากก็ได้หรือวันนี้คุยเจรจานะครับต่อรองประสบความสำเร็จนะครับมีเรื่องที่ทำให้เรามีความสุขเล็กๆเข้ามานะครับแล้วก็อาจจะได้พบเจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือได้ไปที่ที่เราไม่ได้ไปมานานประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับชาวราศีสิงห์ครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีสิงห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆเข้าไว้นะฮะแล้วก็ใช้สีมงคลแหละแต่ว่าเข้มๆนะฮะประมาณนี้เลย นะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้ถือว่าตำแหน่งที่เด่นที่สุดครับคือดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมนะฮะทำให้มันเด่นกว่าส่วนอื่นเป็นพิเศษหน่อยแล้วกันเนาะแล้วก็ประการต่อมาฮะเรื่องของ จะบอกว่า ใครที่ อยู่บ้านนะฮะสัปดาห์นี้ฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับ Clear and Clean สัปดาห์นี้นะฮะคือห้องครัวนะครับจัดการห้องครัวให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดหรือว่าอะไรที่ไม่ใช้ ออกไปบ้างก็ดีนะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาฮะ ชาวราศีกันนะครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีกันเสื้อผ้านะครับ อาจจะต้องบอกก่อนนะชาวราศีสิงห์ครับวันนี้บทสรุปนะครับเดี๋ยวลืมบทสรุปครับวันนี้กิจกรรมที่ทำนะฮะวันนี้เป็นไปได้เอาจริงๆมันมีความขลุกขลักเล็กน้อยนะครับมันมีกิจกรรมที่ทำนะครับเยอะแยะหมดเลยเยอะนะเดี๋ยวต้องทำนู่นทำนี่มีกิจกรรมแทรกด่วนเข้ามานะครับแล้วก็เปลี่ยนแผนการแผนงานบางอย่างแต่ว่าเนี้ยโดยรวมนะครับก็มีความสุขดีแล้วก็ได้ทำอะไรที่เราอยากทำนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ปัญหาคือเบื่อเบื่อเซ็งๆนะฮะแล้วก็รำคาญใครบางคนนะประมาณนี้นะโอเคนะครับต่อมาชาวราศีกันครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีกันเสื้อผ้านะครับถ้ามองโดยรวมก็ว่าเน้นลายๆเข้าไว้อะไรก็ได้ที่มันลายๆเข้าไว้นะครับจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงนะครับหรือว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้นะครับเครื่องประดับอะไรก็ตามนะครับให้มันดูแบบลายๆเข้าไว้หรือใช้สีมงคลก็ได้นะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้ตำแหน่งอยู่ที่ปากแล้วก็ดวงตานะครับให้ดวงตากับปากให้เด่นพิเศษรวมถึงร่างกายให้มีกลิ่นหอมฮะแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้เรื่องของฮวงจุ้ยนะครับสัปดาห์นี้ฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับเคลียร์นะครับแล้วก็คลีนทำให้ทำความสะอาดนะฮะหรือว่าทำให้ของมันโล่งๆโปร่งๆนะครับคือห้องครัวนะครับห้องครัว พยายามจัดการจัดสรรนะฮะให้อะไรไม่ใช้อะไรที่หมดอายุออกไปบ้างก็ดีนะฮะ โอเคเนาะแล้วก็กิจกรรมที่ทำครับวันนี้จริงๆเป็นวันที่ดีนะครับเหมาะกับการหาเงินเหมาะกับการคุยเรื่องสำคัญเหมาะกับการทำกิจกรรมที่เราอยากทำนะฮะเหมาะกับการเจอคนที่เราอยากเจอ แล้วก็เคลียร์ในเรื่องที่เราอยากเคลียร์นะครับเพราะว่าผลสำเร็จวันนี้แนวโน้มเป็นไปได้ด้วยดีเพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมาะกับการทำอะไรที่เรา หวังผลเป็นพิเศษนะครับแล้วก็วันนี้เผลอมีลาภปากมีโชคลาภหรือว่ามีความสุขนะครับเล็กๆเข้ามาทำให้เรารู้สึกชื่นใจแล้วกันนะครับวันนี้เป็นวันที่ดีกว่าโดยทั่วไปด้วยนะฮะโอเคครับวันนี้คงจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะลาไปก่อนนะครับใครที่ฟังคลิปนี้กลางคืนขอให้หลับสบายหลับลึกๆหลับฝันดีแล้วก็มีวันรุ่งขึ้นเสมอนะครับส่วนท่านที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันเสาร์ก็ขอให้เป็นเสาร์ที่มีอะไรแปลกๆใหม่ๆแล้วก็มีความสุขแล้วก็ราบรื่นรวมถึงใครที่หวังผลเรื่องเงินทองขอให้สำเร็จนะฮะ ลาไปก่อนมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆวันครับสวัสดีครับ